สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมค่ะ เสื้อทีมเสื้อกลุ่มเสื้อบริษัทเสื้อ Camp ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะมี 2 แบบนะคะ แบบคอกลมและแบบคอปกนั่นเองค่ะ หรือว่าโปโลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดงานเสื้อใกล้ๆกันนะคะ สำหรับงานคอกลมนะคะ งานเสื้อจะเป็นโทนสีดำนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแขนเสื้อไหล่นะคะ เป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลย และจะใช้ความเด่นนะคะ เอกลักษณ์ของเสื้อก็คืองานฟอนต์ด้านหน้าเลยเขียนว่า Level Up Camp นั่นเองนะคะ ซึ่งดีไซน์เพิ่มเติมมาที่ลูกค้าสั่งมาเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ก็คือเรื่องของเนื้อผ้านั่นเองค่ะ งานเนื้อผ้าที่เห็นอยู่ตอนนี้ซูมให้ดูใกล้ๆเลย นี่ค่ะ คือจะเป็นผ้ารังผึ้งผ้ารังผึ้งเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ งานจริงนะคะ คือโทนสีดำปกติอันนี้มันจะสว่างนิดนึงก็เลยอาจจะมองยากประมาณนี้ค่ะ สีดำจะเป็นดำดำสนิทเลยนะคะ แล้วก็จะมีการพิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ข้อความคำว่า level up นะคะ camp นะคะ ด้วยเนื้อผ้าที่ใช้นะคะ จะเป็นผ้ารังผึ้งพอเป็นผ้ารังผึ้งอะค่ะ เอกลักษณ์ของผ้ารังผึ้งก็คือซูมดูใกล้ๆนะคะ ก็คือเขาจะเป็น1 2 3 4 5 6 1 2 3 6เหลี่ยม เนื้อผ้าจะเป็นหกเหลี่ยมไม่ใช่แบบผ้าเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าก็จะมีลวดลายที่ตัวเสื้อบางๆให้มองเห็นได้ เหมือนกับเนี่ยค่ะ ที่คำว่าแคมป์นะคะ ตรงตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยค่ะ เขาจะมีลายเนื้อผ้าอยู่ สีส้มก็มองเห็นนะคะ ที่เป็นเส้นสีส้ม สีดำก็จะเห็นชัดเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นการสานของเนื้อผ้าที่เป็นลายของรังผึ้งชนิดผ้านี้ก็เลยชื่อว่าผ้ารังผึ้งนั่นเองนะคะสำหรับใครชอบดีไซน์ลายเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ งานพิมพ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดขั้นตอนการตัดเย็บงานพิมพ์เหมือนกันนะคะ จะต่างกันตรงที่เนื้อผ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ดีไซน์ได้นะคะ ใครอยากทำเสื้อทีมแบบไหนนะคะ ก็สามารถใส่ดีไซน์ที่ตัวเองชอบได้นะคะ ส่วนงานของทีมนี้นะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นสีดำล้วนค่ะ สีดำล้วนก็เลยโชว์แต่ด้านหน้าของวันนี้ให้ดูนั่นเองนะคะ ต่อมาคืองานที่เป็นงานโปโลนะคะ งานโปโลก็จะเด่นขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าก็จะมีสีสันมากขึ้นนะคะ ถ้าดูตรงช่วงลายตรงด้านล่างของตัวเสื้อก็จะมีเหมือนเป็นลายของลูกบาสนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ที่เด่นๆนะคะ ก็คือจาก Level Up นั่นเองก็น่าจะเป็นการจัดแคมป์ของ Level Up Camp นะคะสำหรับใครอยากไปแคมป์ที่เกี่ยวกับบาสเกตบอลนะคะ กีฬา บาสเกตบอลนะคะ ก็ลองติดต่อได้ค่ะ ลองติดต่อตามช่องทาง ลอง search ดูได้นะคะ แล้วก็ตรงแขนเสื้อนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเล่นลวดลายตรงแขนเสื้อ แขนด้านขวานะคะ จะเป็นโทนสี ฟ้าเขียว เขียวม่วง เขียวม่วง ซึ่งเป็นเขียวเขียวอมฟ้าเขียวเขียวน้ำทะเลประมาณนี้นะคะ ส่วนแขนเสื้ออีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นออกม่วงน้ำเงินเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าว่าชอบดีไซน์แบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันค่ะ เหมือนกับทีมนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะส่งงานเสื้อให้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งงานคอกลมและงานโปโลนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการงานเสื้อกล้ามนะคะ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันชุดบาสเกตบอลทั้งเสื้อและกางเกงมีครบหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ